นางทองแดงกำลังตำบักหุ่งอยู่หน้าบ้าน เหงื่อเม็ดโป้งไหลตามไรผม ท้าวทองดำนั่งมองอยู่ข้างๆ พัดวีให้ ท้าวทองดำยิ้มหวาน ทองแดงเอ้ย ตำส้มตำคือตาแซ่บแท้ กลิ่นหอมไปสามบ้านแปดบ้านแล้ว มื้อนี้สิมีบุญได้กินนำบ่น้อ นางทองแดงมองค้อน อยากกินกะมาซ่อยตำ มัวแต่นั่งจ่มอยู่หั่นสิได้กินตอนใด ข่อยเมื่อยแขนแล้วเด้นี่ ท้าวทองดำรีบลุกขึ้น โอ้ย ได้เลย ทองแดงสั่งมาอ้ายเฮ็ดได้เบิด แต่ว่าตำบ่เป็นนี่แหล้ว เกาหัวแกรกแกรก นางทองแดงหัวเราะ สมแล้วที่เป็นลูกเศรษฐี แม้แต่ตำส้มตำกะบ่เป็น มามาอ้ายสิสอน ยื่นสากให้ท้าวทองดำ จับจะงอซี่ แล้วกะย่ำลงไป นางทองแดงสอนท้าวทองดำตำส้มตำไป บ่นไป นางทองแดง นี่นี่ใส่พริกหลายโพดแล้ว กินบ่ได้ดอกเผ็ดหลาย แล้วกะบ่ต้องย่ำแฮงปานนั้น ส้มตำสิแหลกเบิด ดึงสากกลับมา เบิ่งข่อยเฮ็ด ท้าวทองดำเหงื่อแตกพลั่ก โอ้ย ยากแท้ทองแดงเอ้ย อ้ายว่าไปซื้อกินคือเก่าดีกว่าเนาะ ทำท่าจะลุก นางทองแดงตีแขนท้าวทองดำ บ่ได้ ต้องเฮ็ดเอง จะนอสิฮู้ว่ามันยากส่ำใด แล้วกะจะนอสิฮู้ว่าข่อยเฮ็ดให้กินนี่มันมีคุณค่าส่ำใด ยิ้มเยาะ แม่ใหญ่มาเดินออกมาจากบ้านถือผ้าเช็ดตัวพาดบ่า แม่ใหญ่มา ทองแดงเอ้ย เฮ็ดหยังกันอยู่หน้าบ้านแต่หัวค่ำ บ่เข้าบ้านเข้าซาน ยุงกะหลาย ขี้ดินกะเย็น ระวังเป็นไข้เป็นหวัดเด้อ นางทองแดงยกมือไหว้ กำลังสอนท้าวทองดำตำส้มตำอยู่แม่ มื้อแลงสิเฮ็ดกินแลงนำกัน แม่ใหญ่มา มองท้าวทองดำด้วยสายตาพิจารณา อ้อ ท้าวทองดำนี่เอง มาหาลูกสาวข่อยแต่โดนเติบแล้วยังบ่ถออดใจอีกบ่ ข่อยว่าเจ้าไปหาเมียใหม่สาเถาะ ทองแดงมันบ่มีใจให้เจ้านำดอก ท้าวทองดำยิ้มแย่ๆ บ่มีทางถออดใจดอกครับแม่ใหญ่ ผมฮักนางทองแดงอีหลี ผมสิเฮ็ดให้เพิ่นเห็นว่าผมฮักเพิ่นหลายส่ำใด แม่ใหญ่มาส่ายหัว ฮักแท้ฮักว่า ข่อยย้านแต่ปากหวาน ทองแดงเอ้ย เบิ่งดีๆ เด้อ ผู้ชายสมัยนี้มันกะคือกันเบิด มักแต่ของใหม่ๆ ของเก่ากะถิ่ม นางทองแดงหัวเราะ แม่กะว่าไป ท้าวทองดำกะดีอยู่ดอกแม่ เพิ่นขยัน เพิ่นกะซ่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บักเขียวเดินเข้ามาถือไก่ชนมาด้วย บักเขียวแซว โอ๊ย หวานกันแต่หัวค่ำเลยเนาะ ท้าวทองดำเอ้ย มื้อแลงสิไปไสต่อ ไปเบิ่งหมอลำบ่น้อ หรือว่าสิไปหาเหล้าขาวกิน ท้าวทองดำมองนางทองแดง มื้อแลงอ้ายสิอยู่ซ่อยทองแดงเฮ็ดกับข้าว บ่ไปไสทั้งนั้น บักเขียวตกใจ หา ว่าจั่งน้อได๋ ท้าวทองดำสิเฮ็ดกับข้าว เป็นไปได้จั่งน้อได๋ คือสิบ่มีไผกินได้ดอก นางทองแดงยิ้ม กะย้อนว่าอ้ายสอนให้เขาเฮ็ดไงล่ะ บ่เชื่อกะคอยเบิ่ง บักเขียวหัวเราะ โอ๊ย เว้าเล่นซื่อๆ ดอก แต่ว่าถ้าท้าวทองดำเฮ็ดกับข้าวเป็นอีหลี ข้อยสิยอมกินขี้หมาเลย หัวเราะเสียงดัง ท้าวทองดำยิ้มท้าทาย คอยเบิ่งเด้อเขียว มื้อแลงอ้ายสิเฮ็ดกับข้าวให้กิน แล้วเจ้าสิได้กินขี้หมาสมใจ ทำท่าจะเข้าไปต่อย นางทองแดงห้ามไว้ พอ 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 เลิกเว้าเล่น มาซ่อยกันเฮ็ดกับข้าวเถาะ มื้อนี้สิเฮ็ดลาบไก่ส้มตำแล้วกะปิ้งปลา ท้าวทองดำกระตือรือร้น จัดไป มื้อนี้อ้ายสิโชว์ฝีมือให้เบิ่ง หยิบมีดขึ้นมาเตรียมสับไก่ ทุกคนช่วยกันเฮ็ดกับข้าวอย่างสนุกสนาน แม่ใหญ่มานั่งปอกหอมปอกกระเทียม บักเขียวนั่งเหลาไม้เสียบปลา แสงตะวันค่อยๆ ลับขอบฟ้า นางทองแดงมองท้าวทองดำด้วยสายตาอ่อนโยน ขอบคุณเด้อท้าวทองดำที่มาซ่อยเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ ม่วนคัก ท้าวทองดำจับมือนางทองแดง บ่เป็นหยังดอกทองแดงเอ้ย อ้ายยินดีเฮ็ดทุกอย่างเพื่อเจ้า ขอแค่เจ้าเปิดใจให้อ้ายแหน่ ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความฮัก มีแววตาที่สื่อถึงความรู้สึกดีๆ แม่ใหญ่มากระแอม เออ แล้ว แล้ว เข้าบ้านได้แล้ว ยืนตากยุงอยู่หั่นสิเป็นไข้มาลาเรียเบิด ลุกขึ้นเก็บของ ทุกคนหัวเราะแล้วพากันเข้าบ้านไป ไฟในบ้านสว่างไสว มีเสียงหัวเราะดังออกมา เสียงเพลงหมอลำแว่วมาแต่ไกล จบตอน